จะเจอสิ่งที่เรียกว่า ลุกจนทันทีครับ เอาเรือเข้าไปลุกจนอย่างแน่นอน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ และนี่คือช็อตเด็ดของอาจารย์นกกระจิบในเกมที่สองนะครับ ที่อาจารย์นกกระจิบนั้นภูมิใจอยากนำเสนอนะครับ หลายคนก็คงไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาลงช็อตแบบนี้ เพราะว่าเราจะลงประมาณ ยี่สิบ เกม แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดโหวตนะทายผลกันเข้ามา ถ้าเพื่อนๆชอบเกมไหนก็โหวตเกมนั้นนะครับ แล้วถ้าเป็นเกมที่ถูกใจอาจารย์นกกระจิบมากที่สุดเนี่ยเราเอาจะเอาไปสุ่มนะครับ แล้วก็หาผู้โชคดีหนึ่งท่าน เพื่อที่จะได้รับกระดานสุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับ ช็อตช็อตนี้เป็นช็อตที่อาจารย์นกกระจิบปะทะกับอาจารย์ตีร้านทองในแมตช์ thaichess มาสเตอร์ออนไลน์เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อน ยุคนั้น เอ ไอ ยังไม่เฟื่องฟูเท่ายุคนี้ แล้วก็ยุคนั้น เอ ไอ ยังไม่ได้เก่งนะครับ ไม่ได้เก่งเท่ามือระดับสุดยอดเซียนเหมือนในสมัยนี้ แต่อาจารย์นกกระจิบเนี่ยเดินแบบแทบจะ best move เอ ไอ เลยนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เกมเกมเนี่ยผมก็ต้องบอกนะครับว่าอาจารย์นกกระจิบเนี่ยเป็นฝ่ายสีแดง อาจารย์ตีร้านทองเป็นฝ่ายสีขาว ซึ่งหมากฝ่ายสีแดงอย่างอาจารย์นกกระจิบเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าเขาโดนกดดันตอนต้นเกมอย่างต่อเนื่องนะครับ จนเขาค่อยๆพลิก ค่อยๆคลายตัวหมากแล้วกลับมายืนระยะในจุดที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี้ได้ คุณผู้ชมคิดว่าถ้าเป็นหมากฝ่ายสีแดงจะไปเดินยังไง หลายคนคงดูช็อตช็อตนี้มาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันแล้วกันนะครับ หมากสีแดงอาจารย์นกกระจิบตอนนั้นเลือกที่จะโยนเรือให้กินฟรีครับ ของฟรีมีในโลก แต่ว่าถ้ากินเนี่ยดอกเบี้ยแพงนะครับ ถ้าเกิดใช้เรือกินเรือจังหวะเนี้ย จะเจอสิ่งที่เรียกว่า ลุกจนทันทีครับ เอาเรือเข้าไปลุกจนอย่างแน่นอน หรือนะฮะ ในจังหวะที่ขาวนะครับ เลือกที่จะแบบโอเคไม่กินเรือ งั้นเอาม้าลุกคาดกินเรือไหม แดงก็ขยับขุนหลบ แค่นี้เองครับ ไม่ว่าสีขาวจะเอาเรือมากินเรือ หรือเอาม้ามากินเรือเนี่ย ก็น่าจะโดนเรือลำใดลำหนึ่งลงไปลุกจนด้านล่างอยู่ดีครับ อันนี้เป็นแต้มที่โหดมากนะ ยุคสมัยนั้นผมว่ามีฮือฮาครับ ถือว่าฮือฮามากนะ เดินเรือมาช็อตเนี่ยในเกมจริงคุณรู้ไหมครับว่า best move ของสีขาวต้องเดินอะไร best move สีขาวเช่นเช่นเดียวกับในเกมจริงครับคืออาจารย์ตีร้านทองเนี่ยเขาเดินเรือ มาในตำแหน่งฉอชิงหนึ่งนะครับ อาจารย์นกกระจิบเอาเรือตามขึ้นไปต่อครับ คือเปิดโอกาสให้ลุกคาดกินเรือนะครับ ในช็อตเนี้ยถ้าเกิดว่าเจอม้าลุกคาดกินเรือเนี่ย สีแดงอาจจะไม่สนใจนะครับ อาจจะเดินขุนขึ้น ในกรณีที่เอาม้ากินเรือเสร็จปุ๊บเนี่ยนี่จะถวายโคนลุกจนนะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยครับ ทำไมต้องเดินมาลุกคาดกินเรือทำไมไม่เอาเรือฟันโคนก่อน หลายคนคิดอย่างนี้ คุณรู้ไหมครับว่าถ้าเอาเรือฟันโคนก่อนเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกัน หมากฝ่ายสีแดงจะเอาเบี้ยกินเรือนะครับจังหวะนี้นะเอาเบี้ยกินเรือ ยอมทิ้งให้โดนลุกคาดเลยครับในตำแหน่งจอจานหกนะครับถ้าเอาม้ามาลุกคาดปุ๊บ อันนี้ก็ขึ้นขุนเหมือนเดิมนะครับ ในกรณีนี้ก็ใช้ม้ากินเรือใช่ไหม สีแดงก็จะใช้ม้ากินบ้างนะครับ ถ้าเกิดสีขาวไปเดินเล่นทีหนึ่งปุ๊บสมมติเดินโคนเดินอะไรเงี้ยไร้ความหมาย โดนเรือลุกลอดคอม้าลุกตายนะครับ เพราะงั้นมีทางเดียวครับถ้าอยากจะรอดจาก เวิ้งสังหารนี้ต้องเอาโคนกินม้านะครับพอโคนกินม้าเสร็จ เจอเรือกินเรือนะครับคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้รูปเกมของ สีขาวค่อนข้างเป็นรองถึงแพ้นะครับอันนี้คือเป็นรองถึงแพ้แล้วนะเพราะโดนเก็บเบี้ยตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะโดนเก็บด้วยนะครับเบี้ยหงายตำแหน่งนี้ไม่ตายถึงแม้ว่าจะเหลือโคนนะครับโคนม้า สู้เรือแต่มันไม่ได้มีความหมายครับเมื่ออยู่ต่อหน้ากองกำลังเบี้ยมากขนาดนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆอันนี้ผมถอดให้แบบละเอียดเลยนะหวังว่าน่าจะไม่มีข้อกังขาใดๆกับหมากแต้มนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยและถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้อยากจะโหวตเดี๋ยวผมเอาลิงก์โหวต ให้ด้านใต้คลิปแล้วกันสำหรับในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน คลิปนี้นะครับมีผู้สนับสนุนนะครับก็คือร้านเชสโกนะครับร้านจำหน่ายอุปกรณ์หมากกระดานมาตรฐานระดับแข่งขันนะฮะถ้าใครกำลังมองหาอุปกรณ์หมากกระดานอยู่นะไม่ว่าจะเป็น Crossword A แมท หมากรุกไทยหมากล้อมหมากฮอสเนี่ยก็สามารถติดต่อร้านไปที่เว็บ เชสโก ดอท คอม ได้นะครับ
Whatever makes you happy, take me home. All I want, all I want, all I want, all I want is to be known. All I want, all I want, all I want, all I want is for you to say that it's gonna be alright.